ฮัลโหลสวัสดีครับกลับพบกันอีกแล้วกลับไปหาเลาะคราวนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวกาญจนบุรี แต่ว่าตอนนี้เรามาแวะกินข้าวก่อนนะครับไปที่แรกเราจะไปเที่ยวไหนกันคะ ทำไมเดินหนีคะเราจะไปเที่ยวไหนกันคะ
ประเทศไทย
โอ้ เค็มๆนัวๆแน่นๆเนาะ เนื้อมันจะแน่นๆกว่าไก่นะแต่คล้ายๆอยู่ แวะร้านสะดวกซื้อเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะค่อยซื้อของต่างๆได้ได้ขึ้นไปบนแพ เราไปแพกันนะเนี่ย เออตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คอินเสร็จแล้วเราก็ไปดูพระอาทิตย์พระอาทิตย์มาถึงแล้วจ้า นี่จ้ะ เรามาถึงแล้วทุกคน นี่เราจองบ้านสามหลังเด้อ เรามาถึงแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวนะครับมารีวิวหลังแรกหลังแรกเป็นหลังอ๋อหลังทางซ้ายเป็นหลังเล็กดู รักไหม น่ารักมากเฮ้ย มีมุมน่ารักมากเอาไว้แบบว่านั่งเล่นมีพัดลมตึกแต่มันเหมือนบ้านเลยอะแต่มันอยู่บนกลางน้ำแล้วฝั่งนี้ก็เป็นครัวเครื่องทำน้ำร้อนมีอะไรเนี่ยน้ำยาล้างจานมีที่แขวนเสื้อผ้าด้วยและด้านหลังเป็นห้องน้ำ เอ๊ะเปิดไฟไม่ได้ เปิดไฟไม่ได้แปลว่าอะไร
เปิดคัทเอาท์
อ๋อเปิดคาดาวเหรอ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำเอ้ยห้องนอนโอ้ยนี่อุ้ย อุ้ยด้านข้างตรงนี้มีอ่างจากุจิด้วยอ่ะมีอ่างจากุจิแบบโชว์ โชว์อ่างจากุจิเอาลงไปนอนหน่อยรักดี วิวดีมากเดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังตรงกลางหลังใหญ่ที่สุด
ตะวันกำลังตกดินเพิ่งรู้ว่าเธอจะมีข่าวดี
ต่อมาเรามาดูบ้านหลังใหญ่นะครับตรงกลางนี่เป็นห้องโถงใหญ่ นี่มีทุกอย่างเลยมีโต๊ะอาหารเครื่องทำครัวเรียบร้อยอย่างดีหม้อหุงข้าวกาน้ำร้อนครบครันดีงามมากเฮ้ยดูมีสี่ห้องนอนเลยนะดูสิ อันนี้โซนห้องด้านหน้าเฮ้ยดูดีมาก ว้าว อุ๊ยน่ารักจังเลย บ้านทุกหลังก็จะมีเตาปิ้งเตาย่างอย่างนี้นะครับนี่ แล้วก็ตัวถ่านให้ด้วยโอ้ยหลังที่สามเป็นแบบมินิบาร์โอ้ยเสียงดังน่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟอ่านี่นะครับเป็นมินิบาร์มีโต๊ะอาหาร หลังนี้เน้นพื้นที่แบบ outdoor ก็มีห้องนอนสองห้องนอน อุ้ยเป็นแบบไม้ไม้ ว้าวน่ารักมากเลย พอตกเย็นเราก็มากินหมูกระทะนะครับ สั่งกับที่แพเลย หมูกระทะแบบยั่วๆ มีคนแอบกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป กินเยอะมาก เป็นผู้หญิงทำไมกินเยอะขนาดนี้ กินอะไรอ่ะ
ก็คือ
เค เอฟ ซี
อร่อยดี
อร่อยดี
สิบเต็มสิบ วิดีโอบอกมามีเลยบอกมามีไม่ต้องมา ไม่ไม่ต้องมาอ่ะโอเค แล้วแล้วก็ มอมไม่ต้องมาอยู่กับอีเปิ้ลโอเคแล้วดีมาก
ทำอะไรอ่ะ อันนี้คือส้มอะไรคะ อ๋อ เป็นช่างเหรอคะ ช่างมันเถอะเนาะ เล่นเกมอะไร ตอนนี้เรากินหมูกระทะเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว อากาศหนาวมากเย็นมากนะก็แบบว่า แต่คือเสียงอย่างหนึ่งคือแบบไม่ love เลยก็คือเรื่องปั่นไฟของที่นี่นะครับ คือเสียงดังมากเนี่ย นี่อยู่ในบ้านแล้วยังดังอยู่เลย แล้วพรุ่งนี้เราไปต่อกันว่าเที่ยวอะไรยังไง เดี๋ยวบอกเจอเช้า bye Good morning ครับทุกคน ในส่วนของตอนเช้าที่เราตื่นมาโอ้ยผมผมของฉันเราก็จะไปพายเรือออกสู่ทะเลอันกว้างไกลที่หวังและใฝ่และฝันนะครับ
เออเออ
เราไปเล่นเรือ ฉันคงจะคว่ำ
ลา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  เราพายเรือกันนะครับอย่างสนุกสนานเลย อย่าลืมใส่ซูซี่นะครับทุกคน จะพายไปไหนก็ได้ทั่วสารทิศนะครับจะอ้อมเกาะสิบลูกก็ได้เขาไม่ว่าอะไรนะครับแล้วแต่คุณมีกำลังพอนะครับผมไปมาแล้วแป๊บนึงโอ้ยน้ำหยดผมไปมาแล้วนะครับแป๊บนึงแต่ว่ามันเหนื่อยมากก็เลยจะอยู่แถวๆนี้นะครับเล่นน้ำก็ระวังระมัดระวังด้วย เดี๋ยวเราเล่นให้สนุกสนานกันก่อนเดี๋ยวเราจะไปต่อกันกับที่อื่นนะครับโอ้ยง่วงจังเลยอ๋อสับตาอ๋อแสงพระอาทิตย์
เดี๋ยวเราไปไหนต่อครับ
ไปเล่นน้ำกับช้าง
อ๋อเดี๋ยวเราไปเล่นกับช้าง ตอนนี้เรามาแวะทานข้าวก่อนที่จะไปเล่นช้างนะครับร้านอาหารผู้เงิน ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับปางช้างทวีไซนะครับ เป็นแพ็กเกจนะครับขี่ช้างชมวิวนะครับแล้วก็อาบน้ำช้างเราก็จะทำหมดนะครับอ๋ออันนี้มีกล้วยให้ด้วยถุงละห้าสิบบาทให้น้องช้างป้อนเร็วป้อน โอ้ยน้องกินได้ อุ้ยอุ้ยกินกันกล้วยมีเสียงด้วย ว้าว เรานั่งบนช้างแล้วจ้า ว้าวว้าวนี่นั่งน้องช้างมาดูวิว โอ้ยมีช้างน้อยด้วยจ้า ชมวิวธรรมชาตินะครับ อุ้ยน้องเราเดิน slow โอ้ my god เราจะมาอาบน้ำช้างกันตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราเราไปซื้อของมาปิ้งย่างชาบูกินนะครับกันที่พักของเราตอนนี้เดี๋ยวเราต้องขึ้นแพกลับไปที่พักที่กลางน้ำอันไกลโพ้น ตกกลางคืนเราก็เริ่มปิ้งย่างกันแล้ว นี่ pork chop เอยข้าวโพดย่าง อันนี้มีชาบูชาบูแล้วก็บูชา อร่อย Morning ครับทุกคนแต่เด็กๆก็คือเล่นน้ำก่อนจะออกไปผจญภัยต่อนะครับในช่วงกลางวันเด็กตกน้ำคนอื่นไปแล้ว นี่ขึ้นบอร์ดยังไม่ได้เลย ได้แล้วเขาก็ขึ้นได้แล้วครับแล้วเขาก็ล้มไปอีกหนึ่งรอบครับ <laughs> แก๊งเชียร์ว่าอย่าให้ไม้พายหล่น
มันไปแล้วอันหนึ่ง
รอดอ่ะมีเซเว่นด้วยอ่ะ มีมีกาแฟโบราณด้วยนะ
โอ้โหมีทุกอย่างเลย มีน้ำต่างๆมีของใช้ด้วยนะนี่ โอ้โหมีขนม แม้แต่โซจูยังมีเลยโอ้ยมีส้มตำต่างๆเลยแล้วก็ ว้าย ดูเขาไป
สะดวกจริงๆ อยากกินก็เรียกมาใช่ไหม
ใช่ พอแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แค่นี้ เรามาถึงแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์เปิดซาฟารีพาร์คนะครับ and Camp บัตรสองร้อยบาท นี่เป็นอาหาร อาหารให้สัตว์ เริ่มออกเดินทางแล้ว เขาเขา อุ้ยปาริเลิศนี่แหละจุง เลยให้กับมือเลย
ให้กับมือเลย ให้เลย
อ๋อมันไกลอยู่มันไกลอยู่ อ่า ดิมาดิมาดิ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย พอแล้ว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  พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เฮ้ย เอ้ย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  อ่า โอ้ย นึกว่าลิ้น
เอาเจเจเอาเข้าไป เจเจนั่ง เจเจนั่งเร็ว
อ่า ต่อไปนะครับเรามาสู่ภาคพื้นดินกันเมื่อตะกี้เราให้อาหารยีราฟให้อาหารสัตว์ต่างๆตอนนี้เราจะไปดูสัตว์ที่มีอยู่ในสวนสัตว์นะครับเดี๋ยวเราจะเดินเล่นให้ทั่วไปเลย เดินมาด้านในก็จะมีของขายด้วยนะครับนี่ ที่นี่มีโชว์ช้างด้วยเป็นช้างชนช้างวันนี้จระเข้
เฮ้ย
ตอนนี้นะครับกำลังจะเข้าไปดูโชว์กอกาเก้ นี่ก็เพชรฆาตนะครับ
ทักทายจระเข้กันก่อน
เอ้ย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  ว้าย
เรียบร้อยครับนิ้วขาด ไปครับค่อยๆขึ้นไปขี่ครับพี่
โอ้ ชาละวันเวอร์
ขึ้นมาครับโบกมือครับบายบาย โอ้โหเช็คเที่ยว มาครับอืด โอ้โห
อุ้ยอะไร
สเต็กบาร์บีคิวพี่
โอ้ย
ขอบคุณครับเดี๋ยวตอนจบถ่ายรูปฟรีนะครับ
ครับ ครับ อ่า
มาเลยครับผม โชว์ต่อครับยังไม่จบ
เฮ้ย
ผมลงมาครับค่อยๆใส่เข้าไป ยกมือขึ้นมาโบกมือบายบาย
จระเข้มันกินน่ากลัวมากเดี๋ยวเราไปไหนต่อ
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวนะครับเดี๋ยวเราพบกันที่ร้านอาหารเรามาถึงร้านอาหารแล้วนะครับคีรีมันตา ร้านนี้คือมีโซนถ่ายรูปแบบเยอะมากนะครับมีแต่ที่สวยๆเลยนะครับ จุดที่เรามามีเทศกาลไฟด้วยนะครับนี่เราซื้อบัตรเทศกาลไฟแล้วก็เข้าไปดูไฟใช่ไหม
ใช่
อืม เยี่ยม ว้าว ว้าว ไฟสวยมากนะครับทุกคน มีหลายจุดมากเลยแบบเขาปักไฟแบบรอบทิศทาง ว้าว ในนี้มีสวนแคคตัสด้วยนะ ดูสวยมาก ใครชอบถ่ายรูปมาถ่ายนะ มันนุ่มเหรอ อุ้ยมันไม่เล่นนะครับมันไม่ได้หนา มันนุ่ม และแล้วทริปของเรานะครับ กาญจนบุรีนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครอยากดูติดตามได้อีกนะครับ ก็เข้ามาดูได้นะครับที่ช่อง indymeen นะครับ อย่าลืมนะครับ กดได้ด้วย เศร้าใจมีคนกดดูอย่าลืมนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายพบกันใหม่